สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่อัปเดตสต็อกรถครอบครัว 7 ที่นั่ง PPV ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ วันนี้คัดรถเด็ดๆ สวยๆมาให้ FC ทุกท่านได้ดูกันนะคะ บอกเลยนะว่ารถทุกคันของเรานะคะคัดเกรดสภาพสวย ไมล์เดิม รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%แน่นอน ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกรอไมล์เข้ามาแน่นอนค่ะ รถทุกคันของเรานะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปที่ศูนย์ได้เลยนะพี่นะ ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะค่ะ เรื่องคุณภาพรถคัดเกรดแน่นอนนะคะ รถของเรานะค่อนข้างสวยนะเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่จ๋าสำหรับท่านไหนนะคะชมคลิปนี้สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้หมดเลยนะพี่นะทักมาได้เลยค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ID ไลน์อยู่นะคะพี่จ๋าแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะพี่นะแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันทักมาโทรมาได้เลยพี่ ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรนะคะลิงก์ ID ไลน์ให้ชัดเจนหมดค่ะ นะคะสนใจคันไหนนะคะจิ้มมาได้เลยค่ะพี่แคปตัวรถป้ายทะเบียนนะคะทักหาเอมมี่โดยตรงได้เลยนะคะวันนี้เอมมี่นะคะมาอัปเดตสต็อกรถครอบครัว 7 ที่นั่ง PPV นะคะที่เพชรเดือนของเรานะคะว่าคันไหนน่าใช้น่าโดนมากๆนะคะสนใจคันไหนนะ ติดตามชมคลิปนี้เลยค่ะพี่เอมมี่คัดรถสวยๆเด็ดๆมาให้ FC ทุกท่านได้ซื้อได้ชมได้เลือกกันค่ะนะคะมาเริ่มที่คันแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะพี่คันนี้นะเป็นเจ้า Isuzu Mu X 3.0 Ultimate ค่ะ ตัวรถปี 2020 ไมล์50,000 กิโลเท่านั้นนะคะพี่ไมล์50,000 กิโลนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ราคา 1,50,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงราคา 1,500,000 กลางๆเลยนะ เหลือมือ 2 วันนี้นะคะ เหลือ 1,50,000 เท่านั้นค่ะพี่ขาราคาหายไปจากรถป้ายแดงถึง 500,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันนี้ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ID ไลน์อยู่นะพี่นะ คันนี้ไมล์50,000 กิโลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ ขับ 4 ด้วยนะพี่นะ ตัวรถสีเทา เดิมๆโรงงานค่ะ สภาพภายในคือสวยงามสุดๆ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวฟังก์ชันต่างๆ ทุกอย่างมากมายอย่างทันสมัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ กล้อง 360 องศานะคะ ต่างๆทุกอย่างคือครบถ้วนจัดเต็มมาให้แล้วสำหรับ Isuzu นะคะ Mu X 3.0 Ultimate 4 Wheel คันนี้นะคะ นี่เลยพวงมาลัย Multi Function จัดเต็มนะคะ Paddle Shift Cruise Control ทุกอย่างให้มาครบถ้วนแล้วนะ หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ทัชสกรีนเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ แอร์คู่หน้าแยกอิสระแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะไมล์50,000 กิโล 1,50,000 บาทค่ะ รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ พี่จ๋าตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคันเลยนะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ คันนี้นะ ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ID Line อยู่นะคะ พี่จ๋าแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะ หรือเข้ามาในช่องได้เลยค่ะ เอมมี่รีวิวแยกเดี่ยวไว้ให้แล้วเกือบทุกคันเลยนะพี่นะ นี่ด้านหลังประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะสภาพสวยงาม บอดี้เดิมๆแน่นอน 100%ค่ะนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกรอไมล์เข้ามาขายแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ตัวโครงสร้างเดิมๆโรงงานเลยค่ะนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนค่ะ 1,50,000นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%เท่านั้นค่ะพี่ลูกค้าซื้อสดก็ได้ หรืออยากวางเงินดาวก็ได้นะคะ คันนี้จะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นปลายๆต่อเดือนนะพี่นะออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะ ใช้เงิน0 บาทค่ะ นะคะสวยๆเลยค่ะพี่จ๋าคันนี้นะยัง รอเจ้าของอยู่ 3.0 Ultimate 4 Wheel นะคะตัวรถปี 2020 ไมล์50,000 กิโลค่ะ นะคะไมล์50,000 กิโลเท่านั้นนะคันนี้ยังว่างอยู่ค่ะนะคะสนใจคันนี้นะ ติดต่อมาได้เลยนะคะพี่จ๋าด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ ID Line นะ มาคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง PPV นะคะในราคางบประหยัดนะคันนี้เป็นเจ้า Isuzu นะคะ MU7 3.0 Choice นะคะตัวรถปี 2011 นะคะรถบ้านเลยประวัติศูนย์เหมือนกันค่ะพี่ตัวรถคันนี้ราคา 399,000 บาทเท่านั้น สีขาวมุกค่ะ นะคะตัวรถสีขาวมุกสภาพสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋ารถปี 2011 ไมล์210,000 กิโล 3.0 VGS นะตัวรถบอดี้เดิมๆโรงงานรอบคันนะรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%ค่ะ อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกรอใหม่ไม่มีแน่นอนค่ะพี่ภายในดำสนิทเลยนะ คุมโทนสีดำพวงมาลัยเดิม จอทัชสกรีนนะคะแอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายแดงเนาะคันนี้ สวยๆเลยค่ะ 399,000 บาทคันนี้นะคะ สนใจคันนี้รีบติดต่อหาเอมมี่โดยตรงได้เลยค่ะ พี่ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรอยู่กับลิงก์ ID Line นะคะ ด้านหลังนะคะมีจอกลางให้เนาะพี่น้องเหมาะกับ เดินทางไกลๆ มีลูกมีเด็กนะคะตอบโจทย์แน่นอนดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนนะคะ ไม่วุ่นวายกับผู้ขับขี่แน่นอนค่ะพี่ 3.0 Choice นะคะ ตัวรถปี 2011 คันนี้ 399,000 บาท ซื้อสดได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะพี่นะ คันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะ รถยังว่างอยู่เหมือนกันนะพี่นะ ภายในดำสวยสนิทเลยค่ะ นะคะ ตัวโครงสร้างเดิม บอดี้เดิม 100%นะรับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนค่ะ อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกรอไมล์ไม่มีเหมือนกันนะพี่นะ คันนี้ลูกค้าไว้ใจได้เลยค่ะ ตัวรถสภาพสวยคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่นะคันนี้นี่เลยค่ะ ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะพี่นะ ต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกันค่ะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะพี่ ทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะเซ็นเอกสารถึงที่นะคะอนุมัติรับรถได้เลยค่ะพี่จ๋าหรือลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะมายื่นจัดไฟแนนซ์ที่บริษัท มาลองขับมาดูรถมาได้เลยค่ะพี่ที่เพชรยนต์นะคะเดี๋ยวเอมมี่ส่ง location ร้านให้นะพี่นะ แต่ชอบคันไหนแนะนำให้จองไว้ก่อนนะพี่นะ บอกเลยว่ารถของเรามาไวไปไวแน่นอนค่ะนะคะของเราเซลล์ที่บริษัท 40 ท่านเลยพี่นะคะมาไวไปไวแน่นอนค่ะพี่จ๋าซื้อกับเอมมี่จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ บอกเลยเรื่องคุณภาพตัวรถคัดเกรดแน่นอน ไม่มีการย้อมแมวขายนะพี่นะ คันนี้ค่ะนะคะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.4 ขับ 2 นะคะตัวรถปี 19 ไมล์ 90,000 กิโล สวยงามมากๆ รถบ้านด้วยนะคะพี่จ๋าคันนี้เป็นรถบ้านนะ รับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ ซื้อสดไม่มีแวตนะพี่นะคันนี้ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ นี่เลย ไม่ถึง 900,000 ค่ะพี่ขอโทษที ตัวนี้ 899,000 บาทค่ะนะคะจำผิดคัน 899,000 บาทค่ะพี่เป็นตัว Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เข้าสู่ทุกระยะไมล์ 90,000 กิโลนะคะตัวรถบอดี้เดิมๆโรงงานรอบคันนะคะไมล์แท้เดิมโรงงานรอบคันแน่นอนคันนี้นะคะมาเลือกชมมาลองขับได้เลยที่เพชรยนต์ของเรานะคะพี่เปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุด นะคะภายในสวยงามค่ะพี่พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมี paddle shift ให้เรียบร้อยค่ะนะคะจอ touch screen จากทางโรงงานแอร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะเดิมๆโรงงานเลยไมล์ 96,000 กิโลค่ะพี่ขออนุญาตให้ดูเลขไมล์เนาะนี่เลย ไมล์ 96,520 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์ค่ะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะพี่นะ book service ครบหมดค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของใช้งานมือเดียวออกป้ายแดงมานะคะมือที่ 2 เป็นเพชรยนต์นะจ๊ะพี่จ๋าสนใจคันนี้นะคะรีบเลยนะพี่นะจองล็อกรถได้เลยซื้อสดคันนี้ไม่มี VAT ค่ะ 899,000 บาทเท่านั้น คันนี้รอเจ้าของอยู่เหมือนกันนะคะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งสปอร์ตรอบคันเลยค่ะพี่ด้านหลังเป็นท่อคู่นะคะ ประตูไฟฟ้าด้านหลัง นะคะตัวรถบอดี้เดิมๆโรงงานค่ะนะคะเจ้าของเดิมดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยนะคันนี้ภายในเจ้าของเดิมใส่พรมกระดุมมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ดูสบายตามากๆนะคะสวยงามนะตัวรถสภาพเดิมๆบอดี้เดิมๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะนี่เลย น็อตฝากระโปรงท้ายเดิมๆโรงงานค่ะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอใหม่เข้ามาแน่นอนค่ะพี่ไว้ใจเพชรยนต์เรานะคะพี่จ๋า search คำว่าเพชรยนต์ใน Google ได้เลยนะบริษัทเรานะคะเปิดบริการมาทั้งหมด 24 ปีค่ะนะคะเราอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้เช่านะจ๊ะบอกเลยว่าอนาคตด้านหน้า 10 ปี 20 ปีด้านหน้าก็ยังเป็นเพชรยนต์แน่นอนค่ะพี่ไม่หนีไม่หายแน่นอน บริการหลังการขายเราไม่ทิ้งลูกค้านะคะพี่จ๋า นะนี่เลยสนใจคันนี้ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะ จองล็อกรถ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลย เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทค้าขายส่วนตัวนะคะ หรืออาชีพต่างๆ ที่มีแหล่งที่มาการเงินนะคะ แหล่งที่มาของรายได้ชัดเจน ซื้อได้หมดเลยพี่ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่เลย นะ 899,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 ต่อคันนี้ต่อเดือนดอกเบี้ย 2.79% ค่ะ สนใจ Toyota Fortuner 2.4 ขับ 2 คันนี้นะคะ ไมล์ 90,000 ปี 19 ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ มาคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นตัว Toyota Fortuner สีขาวเหมือนกัน ตัวรถสภาพสวยเดิมๆโรงงานนะคะสีขาวมุกนะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลย ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.4 Sigma 4 นะคะราคา 919,000 บาท ตัวรถบอดี้เดิมๆโรงงานสีขาวนะจ๊ะพี่บอกเลยสภาพสวยๆน้องๆป้ายแดงตัวนี้ปี 18 นะคะปี 18นะเป็น 2.4 Sigma 4 เกียร์ 4 Wheel ค่ะ นะคะหน้าจอทัชสกรีนจากทางโรงงานนะคะมีเนวี่นะคะแอร์ระบบออโต้ ไมล์ 105,000 กิโลค่ะพี่นะไมล์ 105,000 กิโล ปึ๊บ นะคะไมล์ 105,590 กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอน รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% สำหรับคันนี้นะ สนใจรีบเลย 919,000 บาทนะคะ ราคาลดลงจากหน้าป้ายแล้วนะพี่จ๋า นะนี่ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะนะคะมีปลั๊กไฟบ้านให้ด้านหลัง เหมาะนะคะสำหรับรถอเนกประสงค์ รถครอบครัวนะคะ7ที่นั่ง PPV นะน่าใช้งานสุดๆ คันนี้นะคะซื้อคันนี้จบเลยพี่ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ค่ะ ดอกเบี้ย 2.79% เท่านั้นนะคะดอกเบี้ยถูกมากๆ จะดาวหรือไม่ดาวได้หมดเลยพี่นะประวัติเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะออกรถ0 บาท ดอกเบี้ย 2.79% ค่ะ บอดี้สวยมากๆนะคะ นี่เลยนะคะสวยบอดี้สวยเดิมๆโรงงานค่ะนะคะสภาพสวยคัดเกรดสุดๆ คันนี้นะคะ ตัวรถสภาพสวยงามค่ะสำหรับตัว Toyota Fortuner 2.4 Sigma 4 สีขาวคันนี้เนี่ยนะสำหรับท่านไหนนะที่อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดเครื่องยนต์ 2,400 แต่อยากได้เป็น 4 wheel ขับ 4 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่ราคาดีนะ 919,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวออกรถ0 บาท สนใจคันนี้เนี่ยโทรมาติดต่อสอบถาม จองได้เลยค่ะพี่ 5,000 บาทนะคะ เรามีสัญญาการจองให้ชัดเจนเนาะ เรามาถึงอีกคันหนึ่งค่ะพี่จ๋าคันนี้เลยนะ เป็นเจ้า Toyota Fortuner นะคะ 2.4 ขับ 2 หน้า Prado ตัวรถปี 19 ค่ะ ไมล์50,000 กิโล ฟังไม่ผิดค่ะพี่ไมล์50,000 กิโล คันนี้ราคา 949,000 บาทค่ะ 949,000 บาทนับ 1 นะคะ 949,000 บาทนับ 2 final เลยคันนี้ 949,000 บาท สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะพี่จ๋าตัวนี้นะ จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%นะคะ เป็นหน้า Prado ตัวรถไมล์50,000 กิโลค่ะ รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เหมือนกันนะพี่นะ สามารถเอาเลขตัวรถเลขตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ 0967252736 ค่ะพี่ตัวรถตัวนี้นะ เดิมๆโรงงานเลยนี่ไมล์57,000 กิโลเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ นะคะไมล์57,000 กิโลค่ะ 57,308 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์เหมือนกันนะพี่นะ เอาเลขตัวรถเลขตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย แล้วก็ของเราเรารับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะคะไม่มีชนหนักเข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่ด้านในใสสะอาดเลยนะ ผ่านการใช้งานมาแค่หนึ่งมือเท่านั้นพี่เท่ากับว่าคันนี้นะคะ รถไม่ช้ำเลยนะ ตัวรถสภาพสวยงามสุดๆ ด้านหลังเป็นไฟท้าย LED พร้อมกับชุดแต่งนะคะรอบคันเท่ๆอย่างนี้เลยพี่คันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะพี่จ๋าราคาดีแน่นอนนะ 949,000 บาท ตัวรถปี 19 ไมล์50,000นะพี่ไมล์น้อยมากไมล์50,000 กิโลนะคะสภาพสวย body เดิมๆโรงงานค่ะ นี่เลยนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะหัวนะแต่ละจุดคือเดิมโรงงานหมดเลยคันนี้ นะคะคันนี้นะ ราคาดีค่ะ สนใจคันนี้นะคะติดต่อหาเอมมี่โดยตรงได้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันนึงค่ะนะคะคันนี้ก็สุดๆเลยเหมือนกันเนาะเป็นตัว rare item นะคะเป็นตัว Toyota Fortuner นะคะคันนี้นะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.8 นะคะ TRD Sportivo นะคะตัวรถขับ 4 นะสีดำไมล์80,000 เหมือนกันค่ะพี่ตัวรถปี 19 แท้รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะได้เป็นตัว TRD แท้ชุดแต่งแท้รอบคัน จะไปฟรีดาวน์ได้เหมือนกันค่ะพี่ยอดจัดเหลือๆเลยนะคันนี้ราคา1,100,000 บาทค่ะพี่สนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อได้เลยแคปไว้นะคะทักไลน์มาด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ID ไลน์อยู่นะจ๊ะพี่จ๋า add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยหรือโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะ เอมมี่นะคะมี location ส่งให้นะคะเข้ามาลองรถเข้ามาลองขับนะคะเข้ามายื่นจัดไฟแนนซ์ได้เลยถึงบริษัทค่ะพี่ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนนะคันนี้นะเอมมี่รีวิวให้อย่างละเอียดไปแล้วรอบคันค่ะพี่จ๋าคลิปล่าสุดเลยนะลองเลื่อนดูเอานะคะพี่ตัวนี้นะรีวิวให้เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านไหนสนใจคันนี้นะคะสนใจจริงๆรีบเลยพี่หายากมากๆรถมือเดียวไมล์80,000ราคา1,100,000 บาทรับประกันเลยว่าถูกที่สุดแน่นอนนะร้านอื่นขายล้าน2ล้าน3อยู่นะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้เหลือ1,100,000 บาทที่เรานะสวยเดิมคัดเกรดแน่นอนค่ะพี่สำหรับคันนี้นะตัว Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo เนี่ยตัวรถ 4 Wheel เนาะ นี่เลย สวยๆเลยค่ะพี่เนาะวันนี้นะคะเราคัดรถนะคะสวยๆมาให้ FC ท่านได้ดูกันค่ะสำหรับท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะสนใจรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานดอกเบี้ยของเราถูกๆเลยพี่เริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะคะชอบคันไหนแคปไว้ค่ะ ทักไลน์หาเอมมี่ได้เลยด้านล่างใต้คลิปลิงก์ ID ไลน์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แค่คลิกพอนะคะพี่จะเพิ่มเพื่อนไลน์เอมมี่อัตโนมัติเลยค่ะ แอดไลน์มันได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนนะคะ แล้วก็รายละเอียดการจ่ายค่างวดต่างๆ ทุกอย่างได้หมดเลยพี่จ๋าทักไลน์มาได้เลยนะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะรีวิวอะไรให้ดูอีกนะคะพี่นะฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ